สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ราคาทองคำที่ขึ้นมาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บวกบวกขึ้นมาเนี่ยทำไฮวันศุกร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญเนี่ย ยังจะขึ้นไปต่อได้ไหม และถ้าซื้อตอนนี้เนี่ย จะมีเป้าการออกที่เท่าไหร่ แล้วถ้าแถวนี้ไม่ผ่านล่ะ จะลงมาที่ตรงไหน อ่ะมาดูกัน นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ สมาคมมีการปรับราคานะครับ ทั้งหมด หนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ สมาคมค้าทองนะครับ มีการประกาศราคาตอนช่วง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาท ในขณะที่โกลสปอตเคลื่อนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ ในวันศุกร์นะครับ ค่าเงินบาทเคลื่อนที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยปรับขึ้นมา ห้าสิบ บาท ทำให้ราคาขึ้นมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลย นั่นคือ วันเสาร์เนี่ย ที่มีการประกาศราคาเนี่ย ในคืนวันศุกร์เนี่ยไม่ได้รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับ กลางคืนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งจากตัวเลขคาดการณ์ที่ส่งผลบวกต่อทองเนี่ย ก็บวก ขึ้นมาตามคาดแทบจะทั้งหมดนะครับ วันเสาร์ก็เลยมีการปรับราคาขึ้นมาอีกครั้งที่ราคา หนึ่งร้อย บาท นั่นคือทองคำแท่ง เก้าหกห้า สมาคมประกาศขายออก สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทนะครับ แต่เช้านี้สมาคมยังไม่เปิดนะครับ ก็น่าจะ เคลื่อนที่อยู่โซนนี้ แล้วจะเคลื่อนที่ขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ และรับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ในขณะที่โกลสปอตขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า เหรียญ นะครับ นี่เป็นราคาปิดวันเสาร์นะครับ แสดงว่ากลางคืนนี้ขึ้น รวม ยี่สิบ เหรียญเลยนะครับ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ย ตลาดเปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะครับ ในตอนตีห้านะครับ ค่าเงินบาทเคลื่อนที่ สามสิบสองจุดสี่หก ก็เคลื่อนที่ถือว่า จะมากก็ไม่ได้มากนักนะครับ อันนี้มาดูกัน กองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้มีการซื้อเข้าขายออกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังคงถือครองทองเท่าเดิมที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสอง ตันนะครับ เนี่ยก็เป็นราคาปิดตลาดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าจุดหก เหรียญแล้วแต่ที่นะครับ คืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการปิดด้วยเพราะว่าเห็นว่า bank holiday ด้วยนะครับวันนี้ ฉะนั้นราคาซื้อขายทองเนี่ยน่าจะเคลื่อนที่ไปบริเวณตลาดยุโรปประมาณ สี่ห้าทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่น่าจะไม่วิ่งแล้วนะ หรือวิ่งจะน้อยมากเลย แต่หลังเที่ยงคืนเนี่ยไม่น่าจะวิ่งแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาเข้าสู่เนื้อหาตัวแปรนะครับ ตัวนี้คือ Dollar Index นะครับ ถ้าหากว่าแท่งปรับตัวลงแบบนี้ เขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลลาร์อ่อนค่าทองชอบนะครับ ถ้าปรับลงมาแบบนี้ ทองก็ขึ้นอยู่นะ เพราะว่าหลุดแนวรับสำคัญใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาไม่หลุดจุดต่ำเดิมดูนะ เนี่ยโซนเนี้ย เพราะถ้าหลุดก็จะลงมาที่แนวรับด้านล่าง เหมือน test ตรงนี้ครับ ที่ลงมาแนวรับแล้วก็สะบัดกลับ แต่ตอนนี้เขา test แนวรับเดิมเห็นไหมเขาวงเอาไว้ให้ indicator เนี่ยเกิดจุดต่ำเดิมด้วยด้วยเนี่ยต้องระวังนะครับ โซนแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาพักตัวลงมาต่อจะส่งผลบวกต่อทองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเขาไม่ได้ลงแล้วน้องก๊อฟแล้วเขาขึ้นล่ะลบ ลบต่อทองทันทีนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับนะครับที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก ตรงนี้ เนื่องจากว่าวัดมาแล้วเนี่ยร้อยลงมาศูนย์ขึ้น เบรกเกินร้อยเป็น irregular ถ้าเกินแบบนี้เวลาลงมักพักตัวแรงนะครับ แบบนี้ แต่อยู่ที่หลุดจุดต่ำเดิมไหมนะครับ คราวนี้มาดูแนวต้าน เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง ถ้าขึ้นมาโซนนี้ ต้านนี้ก็บ่งบอกแล้วว่าไม่ดีกับทองแล้วล่ะครับ ก็ต้องดูว่าโซนนี้จะหลุดรับหรือว่าจะเด้งขึ้นนะ เพราะเขาก็ต่ำมากด้วย ถ้าหากว่าเด้งขึ้นนี่ลบทองทันทีนะครับ บอกก่อน อ่า คราวนี้มาดูค่าเงินบาท ค่าเงินบาทก็เคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้ จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับนะครับ สามสิบสองจุดหนึ่งหก เนี่ยเขาไม่หลุดเด้ง จะมีแนวต้าน สามสิบสองจุดสี่เจ็ด เจอไปแล้ว ต้านถัดไป สามสิบสองจุดหกห้า เจอไปแล้ว ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านพัก ฉะนั้นจะวิ่งอยู่กรอบนี้ ถ้าหลุด สามสิบสองจุดหนึ่งหก หลุดเมื่อไหร่ก็เจอ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ แนวต้านแข็งๆเลยเนี่ยก็ใส่ดอกจันไว้ให้ เนี่ยแนวรับแข็งๆแบบเนี้ย ถ้าเบรก สามสิบสองจุดแปดหก ขึ้นไปได้ จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งเยอะมาก เพราะว่านั่นหมายความว่าแนวโน้มค่าเงินบาทมีโอกาสยืนได้ทันที ยืนได้ไม่ได้อยู่ที่หลุด สามสิบสองจุดหนึ่งหก ไหม ถ้าหลุดแสดงว่าพักลึก ถ้าพักลึกอาจขึ้นต่อยาก ถ้าพักตัวน้อยๆเนี่ยชุดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วพักตัวได้นิดเดียวเนี่ย โอกาสขึ้นต่อมี เหมือนแบบนี้เนี่ยเนี่ยก็ยกตัวอย่างให้ดูแบบเนี้ย ขึ้นแล้วพักตัวได้น้อยแบบเนี้ย ขึ้นต่อเป็นซิกแซกทั้งชุด ฉะนั้นชุดนี้ขึ้นพักตัวได้น้อยเห็นไหมครับ ขึ้นต่อพักลึก แต่ว่าพอเรามาวัดทั้งชุดแบบนี้ อันนี้ถือว่าไม่ลึก ถ้าไม่ลึกแบบนี้โอกาสขึ้นต่อมีอยู่ที่ยืนได้ไหม เท่านั้น indicator อยู่ต่ำด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าหลุด สามสิบสองจุดหนึ่งหก ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าพี่เจอ สามสิบเอ็ด บาทเลยนะครับ ไปต่อ วันนี้ตลาดเป็นวันแรงงานใช่ไหม Labor Day ก็ไม่น่าจะเคลื่อนที่มากนะ ก็ให้แนวรับและแนวต้านทองคำแท่ง เก้าหกห้า นะครับ อยู่กรอบแคบๆ แนวต้าน สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อย เนี่ย สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ในตอนนี้นะครับ ใช่ไหม ใช่ดิ แนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า หลุดกรอบสามเหลี่ยม หล่นลงมาเด้งขึ้นยืนเหนือเข้ามาในกรอบสามเหลี่ยมอีกแล้ว ฉะนั้นการเคลื่อนที่แบบนี้จะหลุดอีกครั้งไม่ได้แล้ว ถ้าหลุดอีกครั้งแสดงว่ายืนยันลง แต่แบบนี้ขึ้นมาเกินครึ่งทางเนี่ย เข้ามาในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ โอกาสขึ้นได้ก็ยังมีนะครับ แต่อยากจะเรียนว่าจุดสูงที่เขาเตี้ยลงมาทั้งหมดเนี่ย พี่เห็นเองเลยเนี่ย อยู่ที่ขึ้นมาถึงโซน สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ เนี่ย โซนแบบเนี้ยจะซื้อหรือว่าอยากจะปิดทำกำไร พี่คงต้องเลือกนะครับ เพราะถ้าส่วนตัวกับซื้อก็อยากจะซื้อข้างล่างๆมากกว่า เนี่ย อย่าง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าเนี่ย ขึ้นมาตอนนี้ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เนี่ย กำไรอย่างน้อยต้องมี สี่ร้อย กว่าบาทแล้ว หล่นลงมาต่ำกว่าเนี่ย ถ้าสายชอบซื้อหล่นลงมาแถวนี้ก็ต้องทนนะครับ อยู่ที่ว่าหลุดไหมอ่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย ถ้าหลุดก็เจอข้างล่าง แต่อันนี้พูดไปเยอะแล้ว แต่วันนี้เนี่ย ตลาดไม่น่าจะขึ้นที่กว้างมากนะ เพราะว่าไม่มีตัวเลขสำคัญอะ อย่างนี้ก็มีเท่านี้มากแล้วนะครับ กลับมากลุ่มร้านทองนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาท ตรงนี้นะครับ และแนวรับสำคัญ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท แถวนี้สำหรับกลุ่มร้านทอง พี่ๆที่ลงทุน เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์หรือ โฟร์ไนน์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเลขน่าจะมีประมาณช่วงวันพุธนะ ถ้าก๊อปดูแล้วเนี่ย จากการประกาศตัวเลขนะครับ วันนี้ไม่มี พรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญนะ อ่า คราวนี้ก็มาดู อันนี้มาสอนให้ วิธีการดูว่าแบบไหนเล่นได้ แบบไหนจุดไหนที่น่าเข้าซื้อเป็นแบบนี้นะ ในภาพนี้จะเป็น Gold Spot ในราย หกสิบ นาที เราจะเห็นเลยว่า การเคลื่อนที่เนี่ยอยู่ในกรอบ ผมทำไว้ให้เลย มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เห็นไหมครับ ราย หกสิบ นาทีนะ ถ้าหลุดแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าหลุดเส้นนี้เนี่ย พี่จะเห็นเลยว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาก็ไม่เคยหลุดเส้น สองร้อย วันนี้เลย ไม่หลุด ฉะนั้นหลุดลงมาโซน หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง อ่ะ คืนนั้นเรายังคุยกันอยู่เลยว่า ก็ถ้าลงมาโซนนี้ไม่หลุดเนี่ย ก็น่า น่าซื้อทั้งหมดครับ ต่อให้คนเล่นสั้นๆเนี่ยยังได้กำไรนะครับ คนที่เล่นยาวไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว พอราคาเขาไม่หลุดพี่เห็นไหม เขาเบรกเนี่ยแท่งมี volume ยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ขึ้นพักหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หล่นลงมาต่ำกว่าด้วยนะ ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ อีก แล้วขึ้นต่อเลย เพราะการขึ้นมี volume ขึ้นแล้วยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนี้ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าลงต้องหลุด ถ้าไม่หลุดไม่ลง อันนี้รายเลย หกสิบ นาที โอ้ยต่ำมาก เนี่ย ไอ เอส ไอ ไม่ลงด้วยแบบนี้เนี่ย ส่วนตัวนะครับ ก็ว่าเช้านี้เด้งก่อน แต่เด้งขึ้นมาฝ่าแนวนี้ไหม มาดูกัน มันต่ำอ่ะ เนี่ย ต่ำๆต้องเด้งอ่ะ ต้องเด้งก่อน สำหรับใครเทรดสั้นนะครับ ก็พิจารณา คราวนี้มาดูอันนี้ อันนี้รายอะไร รายสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมง สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือ เวลาที่เขาพักเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันพวกนี้ ถ้าจะขึ้นให้ได้ เราจะเรียนพี่ๆเอาไว้เสมอเลยว่า แท่งจะต้องมี volume แบบนี้ เนี่ย แท่งขึ้นมี volume เห็นไหม มี volume แต่เวลาที่แท่งขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย เขาขึ้นมาจากจุดต่ำพี่เห็นไหม พอขึ้นมาด้านบนน่ะ มันจะเป็นจะต้องมี volume พอมี volume เสร็จปุ๊บ ไถออกข้าง เห็นไหม เนี่ย สูง เห็นไหม ไถออกข้าง ทิ้ง ทิ้งจุดนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าจุดต่ำเนี่ย จุดต่ำจะถูกยกขึ้น ไม่ได้อยู่จุดต่ำเดิมนะครับ อยู่ที่สูงอีกแล้ว พักตัวลง แบบนี้ หล่นลงมาต่ำหมดเลยเห็นไหมฮะ แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยไม่เกิดจุดต่ำใหม่ด้วย เห็นไหม นี่ก็ไม่เกิดจุดต่ำใหม่ พักตัวรอบนี้เป็นไซด์เวย์นี้ก็ไม่เกิดจุดต่ำ แสดงว่าการขึ้นรอบนี้ถ้าจะขึ้นให้ได้ต้องมี volume แบบนี้ เอาอีกแล้ว อยู่ด้านบน ก็ต้องดูว่าที่เขาจะไซด์ออกด้านข้างเนี่ย จะพักลงมาแบบนี้ หรือจะค่อยๆซึมลงแบบนี้ ถ้าพักแบบนี้ลงเลยนะครับ แต่ถ้าค่อยๆซึมลงเนี่ย ก็ต้องมาดูว่า ทองเคลื่อนที่ในรอบใหม่นี้หลุด หนึ่งพันแปดร้อยแปด ไหม ถ้าหลุดรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด อันเนี้ยจะหลุดไม่ได้ไปละ จุดเนี้ย ถ้าหลุดก็ก็คงไม่ต้องคุยแล้วนะครับ ชุดนี้ อยู่ที่ตอนเช้าเนี่ย โอ้โห พักลงไหมเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า อ่ะ คราวนี้มาให้ดูชุดแบบนี้เลย วัดจากจุดสูงด้านบน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เหรียญเห็นไหมครับ ลากลงมาเลย ลงทั้งชุดเป็นซิกแซกทั้งชุด ถือว่าลงครบ คราวนี้ขึ้น ถ้าจะขึ้นให้ได้ เราก็จะมาดูว่าขึ้นชุดนี้เนี่ย สูงเท่าไหร่ โอ้ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลยเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เนี่ย จุดสูงเดิม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ชน หนึ่งครั้ง เนี่ย โซนโซนเนี่ยที่ขึ้นมาแถวเนี้ย ไม่ผ่านสามครั้งพักลงขึ้นใหม่ ชน ถ้าชนแบบนี้ยืนได้ พี่ๆจะมีโอกาสเจอทองที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เลย จะประมาณนี้เลย ถ้ายืนได้นะครับ แล้วถ้ายืนไม่ได้เหรอน้องกอม อ๋อ นี่ไง รับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เมื่อกี้เราดูสั้นไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้มาดูว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด สำคัญขนาดไหน เป็นฟิโบนัชชี เป็นแนวรับฟิโบนัชชีและตรงกับ เรียกว่าใกล้ๆดีกว่า ค่าเฉลี่ยเหล่านี้ถ้าหลุดไม่ได้ก็ถือว่าหลุดจุดต่ำเดิมแบบนี้ก็จะพักแรง ฉะนั้นขึ้นมาโซนนี้จะซื้อไหมใกล้ๆแนวต้านเดิม พี่คงต้องตัดสินใจเองแล้วนะครับ หรือจะรอพักมาซื้ออยู่ที่พี่ทั้งหมดเลยครับ indicator สูงมากเนี่ย โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย เกือบร้อยเนี่ย นี่ก็ขึ้นสูง ระยะสั้นน่าจะขึ้นได้ แต่ว่าแถวเนี้ยขึ้นมาเนี่ย ขึ้นเพื่อลงหรือเปล่า เดี๋ยวตลาดเป็นผู้เฉลยครับ วันนี้ไม่น่าจะมีตัวเลขอะไร ไม่น่าจะหวือหวาครับวันนี้ จบแล้วสำหรับเช้านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านด้วย แล้วเราพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ